พี่ตั๋งจำน้องสาวได้ไหมคะคนนี้ค่ะ
<laughs> จำได้สิ เห็นก็รู้เลยว่าคือดร.อิ่มนะคนสวยนะ ก็บอกว่าอิ่มเขาเป็นคนที่ เด่นในรุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะจำได้นะครับแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีว่างั้นเถอะนะ นิสัยเรียกว่า อ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่ตั๋งอิ่มลอยแล้วค่ะพี่ตั๋งคะ <laughs> อันนี้เป็นสาววารินนะคะสาววารินจากอุบลราชธานี
<laughs>
เดี๋ยวดูรีรานะคะของสส
เออ เออ
เปิ้ลนะคะอันนี้สสเปิ้ล กิตธัญญาวาจาดีค่ะโอ้โห
อ๋อ
นึกว่าพี่ลูกเกดมาเอง
อืม ครับ
คนนี้คือลูกสาวคนโตของท่านนิสิตสินธุไพรค่ะ น้องน้ำสสจิราพร
อ๋อคนนี้ไม่รู้จัก รู้จักแต่คนที่อิ่มอ่ะจิราพรเอ๊ะสสที่เพื่อนอิ่มอ่ะสินธุไพรอ่ะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะที่เป็นสสเมื่อสักครู่เป็นรองโฆษก
อ๋อโอเคโอเคเออ
เป็นสองพี่น้องค่ะลูกสาวทั้งคู่เลยค่ะ
เออเออ เออที่ฝีปากกล้าๆในสภาเหมือนกันนะใช่ป่ะ
แล้วก็เป็นสส คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ คนนี้เลย
โอเค โอเคแต่งขึ้นมาแล้วจำไม่ได้เลยนะเออ
ค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือจบการเดินแบบ
เออ